และเพิ่มความมั่นใจ
คาราวานเครื่องบินฝนหลวงออกไปประจำการในหน่วยปฏิบัติการทั่วประเทศแล้วนะคะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเปิดปฏิบัติการฝนหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศในประเทศได้ส่งผลต่อภาคการเกษตรและปัญหาหมอกควันและไฟป่านะคะ พบปัญหาการเกิดพายุลูกเห็บในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
กระ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีโดยได้ตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวง สิบ หน่วยทั่วประเทศน้อมนำศาสตร์ตำราฝนหลวงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาเป็นแนวทาง โดยหน่วยปฏิบัติการฝนหลวง ห้า ภูมิภาค เจ็ด ศูนย์ ได้ปรับแผนจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการในช่วงเดือนมีนาคมและเมษายนจำนวน เจ็ด หน่วยนะคะจะใช้อากาศยาน สามสิบ ลำโดยเป็นอากาศยานจากกรมฝนหลวง ยี่สิบสี่ ลำและจากกองทัพอากาศมาร่วมด้วยจำนวน หก ลำค่ะ